เฮ้ยหงุดหงิดทำไมมึงไม่ตรวจสอบให้ดีๆวะ ปล่อยให้มันหลุดมาเป็นกาฝากเราได้ไง หัวหน้าลืมไปแล้วเหรอครับ ตอนประกาศหานายทุน ช่วงแรกๆ มีคนยอมลงทุนกับเราแค่ สามสี่ คน หัวหน้าก็เอาเงินเข้ามาก่อน ไม่ได้ให้ตรวจสอบประวัติซะหน่อย แม่งเอ้ยลุงงี้หอบเงินแม่งชิ่งหนีไปสักก็ดี เงินลงทุนมันจริงๆ แค่ สาม ล้านกว่า แต่เราทำให้มันได้ถึง สามสิบ ล้านเนี่ยนะ ใช่ครับก็ประมาณ สิบ เท่าได้ กูรู้แล้ว มันต้องย้ำไว้ <laughs> ช่างมันก็แค่ สามสิบ ล้าน เดือนหนึ่งเราทำได้ตั้งหลายแสน บางเดือนหลักล้าน ทีมงานเราก็มีตั้ง ห้าสิบ กว่าคน มันตัวคนเดียวจะเอาอะไรมาสู้ เรื่องนั้นคือ ผมมีข้อมูลที่ยังไม่ได้แจ้งครับ อะไรอีกล่ะ ไอตีมันเปิดบริษัทเทรดเหมือนกัน โดยมีโบรกเกอร์ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ต่างประเทศ แล้วก็มีคนไทยเราสมัครเทรดกับมันเยอะเลยด้วย เอ้า <laughs> ว่าแต่กูมันก็สายเทาเหมือนกันนี่หว่า ไม่ใช่ครับ ของไอตีเขาเปิดให้คนเทรดเอง ไม่ได้รับเงินเข้ามาแล้วเทรดให้แบบเรา เฮ้อแล้วมันจะคุมผลกำไรได้ยังไงวะ โง่หรือเปล่า นี่แหละครับ จุดแข็งของมัน มันมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Sixy เป็นตัวช่วยหลัก เป็นสัญญาณที่จะคอยช่วยเข้าซื้อขายแต่ละออเดอร์ แล้วเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ง่ายๆเลย คือลูกศรชี้ขึ้นกดซื้อ ชี้ลงกดขาย แม้แต่คนทั่วไปที่ไม่ได้มีความรู้ก็เข้าใจได้ง่าย ๆ เลยครับ บ้า สัญญาณมั่วๆหรือเปล่า อัตราชนะจะสักกี่เปอร์เซ็นต์เชียว สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เชี่ย ใจเข้ากลุ่มซิกซี่ คลิกลิงก์เข้ากลุ่มหน้าช่อง